พื่อนยายน้องแอบอยู่เลยเธอมาตอนไหนน้องมองไม่เห็น พี่ยายน้องมาจอดนานแล้วพี่ยายน้องก็ป้อนข้าวหลานนะ ป้อนข้าวหลานอยู่นะเลยไม่ได้ทักทายใครนะ <laughs> จอดสองบ้านเดี๋ยวป้อนข้าวหลาน ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ16 ล้านดวงตาอุ้ย17แล้ว17แล้ว ลุ้นลุ้นลุ้น20ลุ้น20 ล้านดวงตานะคะ ลุ้นลุ้นวันนี้วีขอชั่วโมงหนึ่งนะคะวันนี้ ว่างๆนะขอชั่วโมงหนึ่งนะ จะลุ้นนะ30 love 20ดวงตา <laughs> ลุ้นนะ30 love 20ดวงตาค่ะโอ้18แล้ว18แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วลมมาแล้ว ลมเย็นเย็น ขอบคุณแม่เสมอนะคะ ฮิวฮิวฮิวจากแม่เสมอนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่ม18 18ดวงตาแล้วเอาลุ้นลุ้นลุ้นพี่ยูมาแล้ว พี่ยูเห็นแล้วพี่ยูเห็นแล้ว พี่ยูเห็นแล้วอ้าวลงอีกแล้ว16 ล้านดวงตา ลงมาทางนี้มาทางนี้ <laughs> เรียกลมช่วยหน่อยเรียกลมช่วยหน่อยไม่ได้20เลยนะ ไม่ได้20เลยนะเดี๋ยวนี้ได้แค่10กว่าเนาะ ไม่ขึ้นนะคะยุไม่ขึ้นนะที่ยุไม่ขึ้นนะ เย็นเย็น เล่นซะหนูหัวฟูเลย <laughs> พายุใช่ไหม พายุใช่ไหมสาวเมืองสิงห์ปลาเยอะแน่เลย เลิฟเลิฟดงทองสวัสดีค่ะดงทอง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดงทอง พายุเข้าเนาะหน้านี้พายุเข้านะคะดูแลสุขภาพเด้อ ออกมาข้างนอกค่ะจอดนะคะตามสบายนะคะ ต้องใช้แอปไหมไม่เป็นไรเด้อใช้แอปธนาคารอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรเด้อน้องนี้ไม่ต้องจอดก็ได้นะ จะได้ใช้โทรศัพท์เนาะ สวัสดีจ้าดงทองจากสาวเมืองสิงห์นะคะ จะได้ใช้โทรศัพท์สวัสดีค่ะดงทองจากพี่นางนะคะสวัสดีแทนดงทองนะคะดงทองจอดนะคะ ดงทองจอดตามบ้านสวัสดีแทนดงทองนะคะ17 ล้านดวงตาขอบคุณนะคะ17 ล้านดวงตา ถ้วยทองจากแม่เสมอขอบคุณนะคะ2ถ้วยทอง2ใบนะ เอาไปจำนำได้ไหมแม่เสมอ <laughs> กลางเดือนแล้วจะสิ้นเดือนแล้วเอาถ้วยทองไปจำนำได้ไหมหิวข้าวหิวข้าว หิวข้าวยังกินข้าวยังใช่ไหม กินกาแฟกินกาแฟกับปลาไปนะปลาตั้งโข2ตัว ที่ร้านเสียหายเยอะค่ะดีที่ ห้างเขาประกันให้อ๋อ ไปอยู่ห้างไหนเนาะสาวเมืองสิงห์ ดีเขาประกันให้ก็ดีเนาะ แต่ก็เสียแพงอยู่เนาะในห้างมันจะเสียแพงนะคะ ยังไม่ได้กินจากแม่เสมอนะคะสวัสดีจ้าดงทองจากพี่ปิ่นนะคะสวัสดีแทนดงทองนะคะพี่ปิ่น สวัสดีค่ะสาวไทยสไปสวีเดนจากอารีนะคะ คุณเกียรติศักดิ์สวัสดีนะคะหมอลำเทพหมอลำเทพสวัสดีนะคะ หมอลำเทพไปอยู่ประมาณเที่ยงหรือบ่ายเนาะหมอลำเทพ ไปจอบบ่อยอยู่นะคะไปจอบอยู่นะเห็น ในนี่อยู่นะแต่ไปจอบให้5 นาที10 นาทีประมาณนี้เนาะ โอ้19 ล้านดวงตาแล้ว ขอบคุณนะคะ19 ล้านดวงตาเอาลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น20นะคะลุ้น20ลุ้น20เราจะทำไฮไลท์ไว้นะอย่าลงซิอย่าลงซิไปต่อไปต่อ สาวเมืองสิงห์เอาลมมาฝากหน่อยเอาพายุมาลงหน่อยดิ เลิฟ27ขอบคุณค่ะขอบคุณหมอลำเทพนะคะ หมอลำเทพนี่ลำหมอลำใช่ไหมคะ <laughs> พี่พวงแก้วก็หัวเราะทักทายแล้วก็หัวเราะมานะคะหัวเราะวีลุ้นใช่ไหมหัวเราะวีลุ้นใช่ไหมให้20ไม่ถึงตักที ขึ้นขึ้นลงลงวูบวูบวาบวาบนะคะ สวัสดีนะคะ36ขาห้อยอยู่ข้างบนนะ ลงมาข้างล่างนิดหน่อยข้างอยู่ข้างบนห้อยอยู่เยอะเนาะ36ขาขอบคุณนะคะ19 ล้านดวงตาแล้ว19 ล้านดวงตาแล้ว10กับ3 19 ล้านดวงตา <laughs> ดีใจค่ะได้19 ล้านดวงตา ขอบคุณคุณเทพค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับอีโมจิน่ารักน่ารักนะคะ โอ้จะเนี่ยจะลุ้น20นะจะทำไฮไลท์ไว้นะ ขอ20หน่อยที่พี่ยุ้ยจ๋า